วันนี้อากาศดีเป็นพิเศษไม่รู้เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าม่อนมาหรือเปล่าเจ้าบ่าวหล่อเจ้าสาวสวย <laughs> มาดูน้องพีชของเราครับตอนนี้คือเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเนาะซึ่งวันนี้ก็จะทำอะไรน้องพีช
ก็จะเป็นดีซุย
ขอเวอร์ชั่นตามไปมองเจาะจอได้ไหม พี่ร้องไห้อะผมใช้งานให้พี่ร้องไห้อะแต่คำว่าอดอยากคุยกับพี่ได้โอ้โหเป็นท่าคนที่โลกต้องจำอีกแล้วกินข้าวทั้งน้ำตาครับน้องพีชเรา สวัสดีเช้าวันนี้ครับตอน 7 โมงเช้า บรรยากาศยังคงหนาวเหน็บครับหมอกลง มากๆเลย ผมมีแผนการเดินทางไปงานแต่งของคนชนเผ่าใน หมู่บ้านที่ไกลตัวเมืองอีกแล้วนะครับแต่วันนี้ผมจะมีสาวงามตามท้องเรื่องไปด้วยครับนะ ไม่ซุ้งค่ะคุณป้า
ค่ะ
น้องม่อนไม่ซุ้งค่ะ
ค่ะ
โอ้โหยายรอนานไหม
ต้องไปหึงว่าไร
โอ้อุ้ยแมวยังมาต้องมาผิงไฟนะหนาวมากเลยอะดูดิ
ใช่หนาวมาก
4 ตัวเนาะ <laughs> นึกว่าจะย่างแมวที่ไหนให้แมวมาผิงไฟ โอ้เนาะ โอ้ยเช้าๆนี้อากาศเย็นเจี๊ยบเลยอะที่นี่
เย็นมากค่ะ
น้องม่อนหนาวไหมจ๊ะ
หนาวมากเลยอ่ะ
ก็บอกแล้วให้รีบมีคู่ <laughs> หาได้ยัง
อะไรคะ
หาได้ยัง
ยังค่ะให้พี่แอนได้หาให้เนี่ย
จัดไปโอเคตามนั้นเข้าสู่เลยกันแล้วนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะพาไป
พาไปไหน
หมู่บ้านที่พี่เคยไปถ่ายคลิปเพราะว่าพี่ยืมชุดชนเผ่าแบบดั้งเดิมที่เป็นกะเหรี่ยงแดง
อ๋อ
ซึ่งน้องพีจะต้องใส่ด้วย
อ๋อได้ค่ะ
แต่ว่าอาจจะมีแผนไปงานแต่งนะดูก่อน
ได้ค่ะ
นะเป็นงานแต่งของคนกะเหรี่ยงแดงกับคนไทยใหญ่
อ๋อ
แต่ถ้าไม่ได้ไปยังไงพี่มีงานหนึ่งงานที่พี่ต้องไปร่วมงานเขาพี่จะต้องแต่งตัวเป็นสาวกะเหรี่ยงแดงแบบเวอร์ชั่นแบบ original เลย
อ๋อโอเคค่ะ
ได้อยู่เนาะ
ได้ค่ะ
แต่งตัวรอแล้วไม่รออ่ะไม่ไปได้ยังไงไม่ได้ได้ยังไงอ่ะ
แต่งตัวรอแล้วค่ะ
คุณยายเดี๋ยวเอาลูกสาวเอาหลานสาวไปเที่ยวกันดอก
โอ้หลานเช้า
ห่วงไหมห่วงไหม
ต้องมัว
ฮะ
ต้องไม่ใจว่าที่เอาลานเช่าก็เลยว่า
โอ้ไม่ใจเอา
ไม่ได้
ไม่ห่วง
กันเลยละ
เอา
เอาด้วยสิเอาละเป็นเรื่องเลยอ่ะยายไม่ห่วงด้วยเอาละสิ
เอา ยายไม่ห่วงค่ะ
เออ
<laughs> งั้นเราไปดีกว่านะ
เอากันเลยละไม่ใจเพื่อลูกเอากาเตะลืมใจดีไหนอ่ะ
ค่ะ เอาส้มฝากให้แน่นะคะ
อ๋อขอบคุณครับน่ารักมากเลยสาวสวนส้มนี่
ข้าวต้มปาก
เอาส้มมาฝากนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวยายจะไปก่อนเนาะไปด้วยกันไหม
โอ้ไป
อ่ะเดี๋ยวเดินทางกันก่อนนะครับดูน้องม่อนวันนี้ออร่ามาได้ไกลเลย
จริงเหรอคะเนี่ย
จริงๆ น้องม่อนนี่จะขายออกก็ตอนนี้แหละ
<laughs>
<laughs> อยากให้แต่งชุดเซ็กซี่นะเดี๋ยวมีหนุ่มมาจีบเยอะเอาเงี้ยดีแล้วเป็นสาวไตพี่เห็นนี่แหละดีแล้ว
ได้ค่ะ
พระอาทิตย์วันนี้สวยมากครับเป็นสีส้มทองครับพร้อมกับสาวงามตามท้องเรื่องของผมอีกหนึ่งคนครับซึ่งแอบไปรับมาแล้วครับนั่นก็คือน้องพีท ฮัลโหลสวัสดีครับนี่น่ารักมากครับสองสาวสวยประกบคู่กันแต่ว่าวันนี้ ให้ใส่ชุดนี้กันไปก่อนเอาเรียบร้อยกันนะแต่ว่าเดี๋ยวน้องพีชเขาจะมีชุดเป็นกะเหรี่ยงเวอร์ชันดั้งเดิมที่เป็นชุดใหม่
ใช่
ที่พีชอยากใส่เอารูปมาให้พี่ดูปั๊บซึ่งพี่ถามแล้วว่าในไทยไม่มีเป็นชุดกะเหรี่ยงของพม่า
ใช่ค่ะยังไม่มีค่ะในประเทศไทย
แล้วก็คนที่ใส่เป็นคล้ายๆกับนางแบบ
ของกะเหรี่ยงแดง
กะเหรี่ยงแดงใช่แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ชุดนั้นแต่ว่าดีไซน์นั้นเป๊ะเลยแต่เป็นชุดดั้งเดิมเหมือนกันพี่ให้น้องอลิสาข้ามฝั่งไปเอามาอีกแล้วนะเดี๋ยวรอชมนะ
ค่ะ
วันนี้อากาศดีเป็นพิเศษไม่รู้เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าม่อนมาหรือเปล่า
โอ้โห อากาศดีมากใช่ไหมคะ
ใช่เย็นด้วยแล้วหมอกสวยมากเลยครับเนี่ยเส้นทางที่เราจะไปเราถามก่อนน้องม่อนเคยมาเส้นนี้ไหมอ่ะ
ไม่เคยมาค่ะเส้นนี้
นะน้องม่อนบอกว่าอยาก
ไปอีกเส้นหนึ่ง
อ๋ออีกเส้นหนึ่งอยากเห็นค่ายทหาร
โอ้โห
เดี๋ยวจัดให้ โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันนะครับไป
ค่ะ
ม่อนเข้ามาก่อน หนาว สวัสดีครับอลิสา คุณแม่สวัสดีครับ หนาวไหมครับ คุณแม่ทานข้าวอยู่เนาะ กินข้าวนะแม่เนาะอ๋อกินข้าวอะไรไปใครไปเอาปลามา
ไปซื้อมา
เอาไปซื้อมานะนึกว่ามีคนไปหาปลามาเป็นปลาช่อนเนาะ
ค่ะ
อันนี้ไปร่วมงานหรือยังไปกี่โมงน้องอลิสา
8 โมงค่ะ
อ๋อนะ ไม่รู้ว่าพี่พีได้ชุดกะเหรี่ยงแดงสิ่งที่พี่ต้องการหรือเปล่าไม่รู้
จะได้อยู่นะ
เอามาแล้วเหรอ
ยังไม่ได้เอามาแต่น้องเขาจะมาส่ง
อ๋อชุดที่ว่าเป็นชุดแบบดั้งเดิมนะ
ค่ะ
พีท
ค่ะ
เอาแล้วเว้ยจะสวยแล้ว ชุดแบบโบราณโบราณมาเหมาะกับหน้าตาน้องพีทมากเลย
ดีใจมากเลย
นะ
ค่ะ
บรรยากาศดีด้วยเดี๋ยวเราจะไปงานแต่งกันแล้วนะครับซึ่งจะมีคุณครูไปด้วยอลิสาเอาอะไรไปให้คุณครูที่ว่าจะแต่งงาน
ผ้าห่มค่ะ
ผ้าห่มนะคือเป็นของ ของเขาเรียกว่าอะไรนะของขวัญที่ดีเลยนะ ใช่แล้วคุณครูเตรียมอะไรไปครับเนี่ย เตรียมเงินช่วยใส่ซองใส่ซอง แล้วก็เมื่อกี้เห็นเขียนคำอวยพรอยู่ที่ไหนพี่เห็นพับเป็นเรือเลยเหรอให้คุณครูเหรอ คือวันนี้เป็นงานแต่งของคุณครูน้องอลิสาครับนี่ก็มีการเขียนคำอวยพรนะเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งผมเห็นแล้วแบบโอ้โหอึ้งมากเด็กที่นี่เขาเรียนภาษาอังกฤษกัน แล้วคุณครูสอนภาษาอะไรครับเนี่ย ไม่รู้แล้ว
ใจค่ะพี่แด้
โอ้ ทำให้รู้ใจนะครับ สวยแล้วสาวๆและก็พร้อมที่จะเข้างานกันหรือยังเราอยู่ทางเข้างานแล้วนะครับ
พร้อมค่ะ
ดูครับดูทางเข้าบ้านงานครับโอ้โหดูเดินไปมันเป็นตอกอย่างนี้นี่เอง มีเพลงด้วย
ประตูทอง
ไหน มีประตูเงินประตูทองเลยเหรออ่ะเข้าไปก่อนเดี๋ยวพี่เลงก่อน ใครจะกั้นประตูเงินประตูทองผมไม่รู้ครับนะเดี๋ยวขออนุญาตเดินเข้าไปสัมผัสเรื่องราวการเดินทางนี้ครับใส่ชุดไตหมดเลย เรียบร้อย โอ้โห เจ้าบ่าวเจ้าสาวสวยมากเลยเจ้าบ่าวหล่อเจ้าสาวสวย
สวยมาก
<laughs> เจ้าบ่าวเจ้าสาวสวยได้ไง อาหารมาแล้วครับนี่
ค่ะ
สิ่งที่น้องม่อนต้องการครับ
โอ้โห
น้องม่อนกินข้าวเช้ามาหรือยังจ๊ะ
ยังค่ะ
รับประทานอะไร
แต่เมื่อวานแล้วยังไม่กินเอาแน่
ล่อ
ไดเอท
ให้น้องม่อนรับประทานนะครับ น้องม่อนนี่คือตอนนี้กำลังลดน้ำหนักแล้วก็กำลังมาดีมากเลย
ขอบคุณค่ะ
โอ้นี่นะ
แบบน้ำแล้วก็แบบ
โอ
อ่ะนี่ค่ะแน่
้ แล้วก็จะมีอันนี้ด้วยครับข้าวเกรียบเนาะแล้วก็มีขนมคือเขายกมาเป็นถาดอย่างนี้เลย
ขนมอะไร
แล้วก็มีนี่เลยเครื่องดื่มชูกำลัง
ของคนกะเหรี่ยงแดงค่ะ
ดูดีนะ แล้วก็จะมีนี่เครื่องเทศเครื่องปรุงที่มันแบบว่าพริกเกลือแล้วก็อาจจะเป็นพวกผักเนาะโอ้อร่อยมากเลยข้าวซอยคั่ว ข้าวซอยคั่วอร่อยมากข้าวซอย
ข้าวซอยโก้
เขาเส้นกู้
โก้ข้าวเส้นโก้แต่ว่าอันนี้เป็นแบบแห้ง
โก้ ค่ะ
จะลองกินดูนะครับ อุ้ย
จมเสือค่ะถึงว่ามือดีวันไหนซ้ำเป็นวันป่วยนางยิงแหน่
เหมือนแบบ
เฮาก็เป็นอันนางยิงก็หนึ่งไหนใครซื้อต้องเฮอ
อร่อยมันคือแบบว่าไม่ได้ใส่น้ำเครื่องปรุงไง
พี่น้องไต้เฮา พี่น้องบ้านของคนเฮาเจ็บเท่าเจ็บเล็กไหน
เขาใส่เกลือ ชูรส แล้วก็พริก
แปลก
ซื้อต้องเฮอนางยิงเฮา
ค่ะ
ๆอร่อยแปลกๆเนาะ
กูก็กินคน
ใช่แล้วก็กระเทียมเจียวเราใส่
เฮาได้อยู่ดีทางดีเจอ
อร่อยแบบนั้น
อร่อยแปลก
ซื้อไหน เฮา
อะไร
ๆแต่อร่อย
มี
แปลกๆอร่อย
เมื่อเฮามาถึงแล้วมันในโซนเฮาก็เฮาได้ด้วยหันเจ็บเท่าเจ็บขี
คือแบบเครื่องเทศไม่เข้มข้นนะถ้ากินข้าวซอยคั่วมันจะแบบน้ำมันจี๊ดจ๊าดมากแบบมันได้เนื้อ
ใช่ค่ะ
ลาจุ่มเจอสักซื้อกูก็ในค่ะเนาะเฮาได้อยู่ดีจินหวานอาสักซึนเล่ากูเฮินกูยี่สิกำ
ได้น้ำอ่ะ
มันใส่น้ำมันหน่อย
ค่ะมือสูงค่ะ เสียงคำโหใน
คั่วกระเทียมเจียวใส่ให้มันหอมอ่ะ
ใส่จือว่า อย่าเฮอ
ใช่ค่ะ
หอมกระเทียมเจียวมากแล้วก็เค็มนิดๆอะไรเนี้ย
น้องก้องเฮอไหนค่ะ
แล้วก็อยากเพิ่มพริกก็ใส่ได้
รู้สึกดีมาก
ใช่
อร่อยมากครับนะชอบใจมากอาหารไทยใหญ่ไม่ได้กินมานานของแท้เลย อันนี้คือบ้านเจ้าสาวใช่ป่ะ บ้านเจ้าสาว
ค่ะ
เจ้าสาวเป็นไทยใหญ่นะครับ
ส่วนมากไทยใหญ่เวลาเขาแต่งอาจจะแต่งมาเจ้าสาว
แต่งบ้านเจ้าสาวนะโอ้แต่งบ้านเจ้าสาวให้ไปแต่งงานจำไว้นะใครจะเป็นไทยใหญ่ก็ต้องไปแต่งบ้านเจ้าสาว
ใช่ค่ะ
รู้ยัง
รู้หรือยัง
พี่รู้ยัง มารู้ยังว่าพี่จะต้องไปอยู่บ้านไหนเนี่ย
รู้แล้วรู้แล้ว
อยู่เป็นเจ้าสาว
กลับมาบ้านของน้องอลิสาครับ
ค่ะ
มาเจอกับชุดที่ต้องการนะครับ คือชุดเนี่ย แบบว่าจัดเต็มนะครับงวดที่แล้วเป็นชุดแบบดั้งเดิมก็จริงแต่ว่ายังจัดไม่เต็ม
อันนี้เต็มจริง
งวดนี้เป็นชุดใหม่จัดเต็มดูเครื่องเงินก่อน ดูกำไลข้อเท้ากำไลข้อมือแล้วก็ต้มหู
ค่ะ
แบบเต็มๆเลยเงินแท้ครับนี่ลองดูนี่ ต้องสุดแน่นอนวันนี้น้องพีชจะต้องเป็นแบบว่านางเอกกระเหล่งแดงที่ทำให้
ครบเครื่องเลย
ครบเครื่องเลย มาดูน้องพีชของเราครับ ตอนนี้คือเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเนาะ
ค่ะ
สวยงามมาก
กำลังใส่เครื่องประดับค่ะ
ดูดิ เครื่องประดับวันนี้มาเต็มครับและที่สำคัญวันนี้น้องพีชเกล้าผมใช่ไหม
ค่ะ
เพื่อที่จะใช้ผ้าโพกหัวเป็นสูตรใหม่ สูตรที่เราไม่ได้แต่งตัวมาก่อนเลยนะน้องพีชนะเอ้ยต้องน้องพีชไม่ได้แต่งตัวก่อนพี่แค่เป็นคนถ่ายทอดเรื่องราวเท่านั้นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะ
แต่คือชุดสวยจริงๆอันนี้คือชุดสวยจริงๆค่ะเนี่ย
ดูนี่ครับหางช้างก็นะดูแน่นอนมากเลย ขั้นตอนสุดท้ายของการใส่ชุด กระเดียงแดงครับก็คือการใช้ผ้าโพกหัว ที่เป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกเลยครับว่ามันทำให้ความสวยงามแต่ละชุดแตกต่างกันไป อย่าง หมวกผ้าโพกหัวเนี่ยครับที่น้องพีชใช้อยู่นะครับจะเป็นลายผ้าที่คนละแนวกับที่เราเห็นเมื่อครั้งก่อนนะครับ ครั้งก่อนจะเป็นแค่โพกเฉยๆแต่อันนี้คือ
ต้องพันเป็นหมวกค่ะ
พันเป็นหมวกครับเห็นไหมเนี่ยเขาก็จะมีวิธีเวลาการพันแล้วก็จะมีการเก็บเห็นไหมครับซึ่ง มันเป็นเอกลักษณ์ที่น่าหลงใหลมากครับนะผู้นำแฟชั่น ชนเผ่าแรกเลยที่ผมรู้สึกผมหลงใหลมากเลยเวลาเห็นชุดที่น้องพีชใส่แต่ละชุดนะครับเห็นไหมผมที่น้องพีชก้าวอ่ะก็จะถูก
มิจัวก็
คลุมด้วยผ้าแล้วก็ทำเป็นหมวกแล้วก็จะมีการเอากิ๊บเนี่ยไปเสียบนี่คือเสร็จแล้วนะครับนะเดี๋ยวให้น้องพีชโชว์ตัวโอ้สวยมากตอนแรกเราคิดเป็นหมวกไงพอเห็นเขาทำแบบนี้รู้สึกว่าอึ้งมากเลย นะ ดูเสื้อกับชุดนี่คือเข้ากันนะครับอันนี้คือเขาทำการใส่ออกงานในช่วงวันสำคัญสำคัญอย่างเช่นวันปอยต้นทีเนี่ย เขาก็จะแต่งชุดแนวเนี้ยมาเหมือนกันนะครับสิ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือแนวของผ้าพันหัวผ้าโพกหัวหมวกเนี้ยแล้วก็เสื้อที่ใช้เห็นไหมแม้กระทั่งสีแล้วก็ลายของเสื้อลายของซิ่นอย่างเงี้ยแล้วก็ผ้าคาดเอวรวมถึงเครื่องประดับที่เอามาใส่ยิ่งเยอะยิ่งดีเห็นไหม นะ สุดยอดเลยอ่ะเสร็จแล้วนี่นะใช้เวลาแต่งตัวค่อนข้างนานครับต้องใช้ความชำนาญของคนที่ใส่เป็นอย่างเช่นแม่ของน้องอาริสาครับซึ่งเป็นคนกะเหรี่ยงแดงแท้ๆนะครับ
เพียก็แช่บ่แช่หมาไปรู้น่ะเด้
เดี๋ยวพี่จะโชว์ตัวหน่อย
ได้ค่ะ อันนี้ป่ะเนอะ
เสร็จแล้วเนาะ
จูเท
ต้มหูก็พอดีแล้วเนี่ยพอโพกเข้าไปเนี่ยนะครับ
สวยเลย
ใช่เดี๋ยวนี้ นางเอกของเรา เดี๋ยวจะให้น้องม่อนแต่งตัวเป็นเพื่อนด้วยนะครับนะแต่ว่าน้องม่อนจะไม่ได้ใส่ชุดอย่างนี้นะครับเพราะว่าชุดนี้มีชุดเดียวเองครับ
มี มีจูมีจูแถม
สั่งตรงมา ทางฝั่งกระดูนะครับนะถ้าไม่
นี่นะ
เข้าขั้นนี้ไม่ได้ใส่ชุดแบบนี้นะน้องพีชสวยเข้าขั้นใส่ได้เลยอ่ะโชว์ตัวหน่อยพีช ไปเราเข้ามาสู่เมนู ของงาน วันเกิดแล้วนะ ซึ่งวันนี้ก็จะทำอะไรน้องพีช
ก็จะเป็นดีซุย
ดีซุย
ดีซุยไก่ดีซุเออดีซุอ่ะดีซุยอ่ะ
เป็นของชนเผ่ากะเหรี่ยงคอยาวเนอะ
ดีซุ ค่ะ
ไม่ใช่กะเหรี่ยงแดง
กะเหรี่ยงคอดาวผสมกะเหรี่ยงแดงค่ะ
อ๋อก็คือจะเป็นอาหารแนวนี้เนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะจะคล้ายๆกันค่ะ
เป็นดี แล้วก็คือไก่ที่นำมาเนี่ยคือเป็นไก่ที่ไปซื้อในเมืองนะ
ค่ะ
ตอนแรกเขาจะเอาไก่บ้านเนี่ย มาทำอาหารพอดีมันอยู่บนป่าไงบินมา
<laughs> เยอะแยะเลย
จับไม่ทันไงก็ต้องไปเอาไก่ในเมืองมานะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งวันนี้เป็นวันดีเป็นวันเกิดของน้องอลิสาน้องมอนก็มีโอกาสได้มาสวมชุดกะเหรี่ยงแดงครั้งแรกหรือเปล่า
กะเหรี่ยงแดงครั้งแรกเลยค่ะ
สวยมาก
เวอร์ชั่นที่แบบว่าเป็นธงชาติกะเหรี่ยงแดงของแท้เลย
ใช่ค่ะ
นะอันนี้เป็นรูปอะไรเนี่ยงาช้างหรือว่าอะไรเงี้ย
ใช่ไหม
รูป
งาช้าง
คล้ายๆงาช้างคือปกติแล้วถ้าเป็นกะเหรี่ยงแดงนี่คือสัญลักษณ์เนี่ยเป็นงาช้างหรือเป็นอะไรพี่ไม่รู้น้องรู้ไหม
สัญลักษณ์ของกะเหรี่ยงแดงเหรอคะ
ใช่แล้ว
หนูก็ไม่แน่ใจเออสัญลักษณ์มากกะเหรี่ยงแดงน่ะมางาช้างมา
ไม่แต่ทำแล้วค่ะแม่ เราอุ้มไก่เนี่ย
ใช่ไหมคะ
เป็นเนโน
เป็นเนโนนี่
เป็นเนโนจะเป็น
หน่อ
ควายหน่อควาย
ขอควายปลาโท เพิ่งจะรู้ อ๋อคือกะเหรี่ยงแดงคือเป็นขอควายอ๋อ
แล้วก็เป็นลายธงชาติของกะเหรี่ยงแดง
ใช่ คือถ้าเป็นไทยใหญ่นี่จะเป็นเสือถูกต้องไหม ถ้าเป็นกะเหรี่ยงแดงจะเป็นเขาควายเอาละแต่พี่พวกเดียวกับควายไงพี่ก็อยู่กับกะเหรี่ยงแดงได้แล้ว <laughs> เสือก็อยู่ได้นะตอนนี้อยู่ได้หมดแล้วเพราะพี่อยู่ในป่า มานี่แล้วต้องทำงานด้วยถ้าไม่ทำงานจะไม่ให้กินข้าว
เต้น
จะให้นอนหมดแรงตรงนี้แหละ
นี่ สับ
ระวังนะจ๊ะน้องพีท
ค่ะไหวไหม ไหว
โอ้โห จำคุณลุงช่องเอ้ย น้องพีทหัน
ค่ะ
ให้ดูลูกปัดด้านหลังหน่อย คือสงสัยมากว่าลูกปัดเยอะๆเนี่ยคือตอนแรกคิดว่าใส่คอคือก็ใส่ตรงคาดเอวนะก็คือใช้ห่วงเนี่ย
ใช่
คือ เอามาคล้องไว้แล้วก็เพื่อให้มันอยู่ไง
ค่ะมาผูก
เพราะปกติมันจะลู่ลงมาใช่ไหมก็คือทำการใช้ห่วงไอ้เหล็กนะครับดึงแล้วก็ให้มันตึงๆเพื่อที่จะไม่ให้ลูกปัดหลุดเนาะ
ค่ะ ค่ะถ้าลูกปัดข้าง ล่างก็จะเป็นสี
คือจะไม่ได้ใช้ที่ว่าเป็นแบบเชือกหรือแบบเป็นเครื่องเงินที่แบบแปลกๆเลยจะเป็นสไตล์ของกะเหรี่ยงแดงหมดเลยนะ
ค่ะใช่ค่ะ
เนี่ย ก็คือใช้เชือกกับลูกปัดอะไรเงี้ยกับเงินเนี้ยเป็นแนวเนี้ยนะครับเห็นไหม
ค่ะ
คือเนี่ยเข็มขัดไอ้ตรงที่คาดเอวก็คือเป็นห่วงเหล็กแค่นั้นเอง
ค่ะ
พี่ได้ดูอีกทีนึงเห็นไหมเวลาจะหลุดพิษก็ ดึงขึ้นมานะให้มันแบบล้างๆกันไว้มันมีประมาณ6เส้นไงมันก็จะไม่หลุดลงมา
ค่ะ ก็จะหนักนิดนึง
นะเป็นแฟชั่น
ค่ะ แฟชั่นกะเหรี่ยงแดง
นะ ยกน้ำทีเดียวลูกปัดจะหลุดพี่ก็เลยสงสัยไงเลยมาส่องว่าชุดจะใช้ในงานได้จริงไหมคือใช้ได้จริงนะ
ค่ะใส่ได้จริงค่ะ
นี่ฮะ
สมัยก่อนเขาก็ใส่แบบนี้ค่ะ
นะเขาใส่แบบนี้จริงครับขอเวอร์ชั่นตามไปมองเจาะจอได้ไหม อ๋อ แรงดีจังเลยสาวกะเหรี่ยงแดงนี่ เฮ้ย น้องพีท
ค่ะ
มาช่วยพี่หน่อยได้ไหมครับน้องพีทอยากเปิดหม้ออยากทำอะไรเนี่ย
ได้ค่ะ ร้อนไหมคะ
ถ้าเรื่องหม้อไว้ใจพี่ลองอย่าเพิ่งเทนะกับน้ำร้อนกระเด็นใส่พี่น่ะใจเย็นนะ ระวังระวังไก่หกนะ
ระวังนะคะพี่
โอ้ร้อนมาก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  โอเคแม่โอ้โหเป็นคนที่พี่ออกไปไกลก็ได้พี่มาอยู่ข้างหลังพี่อยู่หลังพี่แล้วปลอดภัย เอาละเว้ยเฮ้ยพี่ว่าเอาตะหลิวมาตักจะดีกว่าไหมเนี่ย
เดี๋ยวหนูเอาไปเอาตะหลิว
เออเนี่ยมันจะน้ำมันกระเด็น
ก็นะ
เอาตะหลิว เราพี่ไงท้องนี่ไม่ต้องเลยชี้เด็กค่ะชี้เด็กกล้องเกิ้งพังหมดแน่เลยครับ
โอ้ควันเข้าหน้า
เอาเราค่อยๆโอ้ พี่อย่าพี่ยังไม่อยากลงตอนนี้นะ น้ำร้อน ได้ไหมน้องพีท
ได้ค่ะแต่ว่าควันเข้าหน้า
มาอยู่ข้างหลังพี่นี่มาอยู่เปลี่ยนมุมไหม
ตาไหล
น้ำตาไหลพี่จะร้องไห้พี่ใช้งานแค่นี้พี่จะร้องไห้เป็นเอกพี่ต้องแข็งแรงดีบึกไม่ถึกกระโดดทนระวังพี่ระวังน้ำร้อน คือเททีเดียวมันลำบากไงมันกระเด็นวับวับ
ชิคเฟ่น่ะเนี่ย
พี่จะร้องไห้ พี่ร้องไห้อะผมใช้งานให้พี่ร้องไห้อะ
น้ำตาไหลเลยค่ะ
ตั้งแต่เช้ายันตอนนี้พี่รับพี่ไม่ได้แล้วใช่ไหม พี่ใช้งานพี่หนักไปใช่ไหม
ไม่ค่ะน้ำตาไหลเลย
พี่ออก มานะ ก็ดูนะดู โอ้ ไปแล้วเว้ยเฮ้ยโอ้โหใช้น้องพิษทำไมวะเนี่ย พีทเข้ามาดูในครัวครับ
ล้างข้าว
กำลังเตรียมข้าวที่จะไปใส่ในหม้อต้มไก่ พี่มองคล้ายๆข้าวเบอร์คล้ายๆกับดีชะ คือเหมือนทั้งกะเหรี่ยงขาวแล้วก็กะเหรี่ยงแดงนะ
ใช่แต่แปลกตรงกะเหรี่ยงแดงคือใช้ไก่ค่ะพี่เนี่ย ถ้าข้าวเบอร์นี่ส่วนมากจะใช้ให้หมูค่ะ
หรือผักหรืออะไรเงี้ยนะ
ในส่วนหลักๆ
แต่กะเหรี่ยงคอยาวเนี่ย ใช้ข้าวไปข้าวอ่ะ
ใช่คือกะเหรี่ยงแดงที่มันเหมือนดีชานี่เป็นใช้กระชายไงพี่แน่ความเผ็ดของกระชายอะค่ะ แล้วก็พริกขั่วค่ะพริกขั่วกระชายแล้วก็กระเทียมมันจะเป็นแบบเครื่องเทศจริงๆอะค่ะถ้าดีชาน่ะ
แต่ถ้าเป็นของกะเหรี่ยงคอยาวนี่คือใช้ขมิ้นนะ
ใช่ใช่
คือเป็นขมิ้นแทนเมื่อกี้อลิสาไปหาขมิ้นมาครับแล้วก็มีพวกเครื่องเทศอยู่เดี๋ยวจะให้ดูครับว่า
ค่ะ
ไม่คล้ายๆกันนะแต่ว่าไม่ตรงสูตรเหมือนกันนะ
ค่ะ
อันนี้คือไม่มีการตามแต่คนคล้ายๆของกะเหรี่ยงขาวนะกะเหรี่ยงขาวจะทำการคนนะแต่นี่จะไม่มีตำนะ
ค่ะ
กะเหรี่ยงคอยาว อันนี้คือแม่ใช้ข้าวอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ ข้าวสารอย่างนี้เลยเนาะ ไม่ต้องต้มนะใช้อย่างนี้เลยเนาะ
เส้นร้อนๆเนาะใช่ใช้ข้าวอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องหุงไม่ได้ใช้ข้าวหุง
อ๋อครับ
อ๋อเป็นกะเหรี่ยงขาวเนี่ยอาจจะใช้ข้าวหุง
เดี๋ยวจะใส่หม้อครับแล้วก็คนครับไม้พายมาแล้วอยากให้รู้ว่าพ่อครัวคนเก่งก็คืออันแน่ทัวร์นี่แหละ อ่ะ คือน้ำเนี่ยเดือดแล้วนะครับ ผ้าก็ได้อลิสามา โรงพยาบาลอยู่ไกลอลิสาโรงพยาบาลอยู่ไกล <laughs> ได้ไหม ทำไมก็มือเปล่าล่ะครับ โอ้ของจริงว่ะ อุ้ย ซ้อมมันก็ไม่อยู่หรอกเนี่ย โอ้โหดู ปอโถ น้องพิษเตรียมพายให้ดี
เทลง
เดี๋ยวจะเพิ่ง
เดี๋ยวมันจะกระเด็น
น้องพิษใจเย็นน้องพิษใจเย็นก่อนดูพี่ก่อนดูสเต็ปก่อน พี่อะแต่ก่อนทำอะไรกิน โอ้โหดูดิไม่มีอ่ะ
น่าเป็นลูกเคเนี่ย
มาทั้งแบบ
คนซ้ายขวาเลย มาเดี๋ยวพี่ทำให้ดูน้องเพชรใจเย็นอยู่กับพี่มีคำว่าอดตายหรอก แต่คำว่าอดอยากคุยกับพี่ได้ เออ โอ้โหจนถ้าคนที่โลกต้องจำอีกแล้ว อันนี้ถั่วนี้ก็ขยันหาให้นางเอกทำจริงเลย
อยากนั่งท่าพี่เดี๋ยวมันติดหางช้าง
อ๋อเหรอ เฮ้ย แม่เดี๋ยวไม่เซ็กซี่งั้นดีแล้วแม่ปล่อยเขาเซ็กซี่ดีแล้ว ถ้าร้อนบอกพี่หน่อย
ควันมาทางนี้อีกแล้ว
น่ะ ดูดีมากครับท่านี้ข้าวเริ่มเดือดแล้วครับตอนนี้แล้วก็เป็นเม็ดแล้วครับน้องพีทเอา รากผักชีมาใส่ครับพร้อมกับรสดีครับ4ก้อน ใส่เพื่อความหอมเนาะ
ค่ะ
น่ากินน่ากินครับดูดิ
นูพอใหญ่มีลูก
โอ้ดู พายใหญ่ที่นั่นแหละ นี่ดูน้องพีทคนข้าวนะ
น้าเป็นแบบเดียว
ไม่ได้มอง
แบบปองน่ะ
นี่เอาข้าวมาดูยังครับยังไม่ไหม้ครับข้าวยังขาวอยู่นี่ต้องคนให้ถึงตูดหม้อครับ นะเดี๋ยวคงให้หน้าที่พ่อครัวตัวจริงนะช่วยนะครับเพราะว่าให้น้องพีทคนเดียวผมกลัวชุดเขาจะแบบว่านะ หนุ่มๆก็ผ่านมาบ่อยจ้างบ้านนี้ เห็นสาวสวยคนข้าวไม่ได้เลย
อายจังเลย
มาคนอื่นคนก็ได้ไปพิษอายแล้วครับได้มันหนุ่มๆมาเต็มบ้านเลยครับตอนนี้นะ มาเดี๋ยวพี่เองดีกว่า มาดูเมนูที่เป็นเครื่องดื่มบ้างนะครับกลัวน้องม่อนจะหลับน้องอลิสาจัดการเอาชาเย็นมาให้ได้รับประทานเลย เป็นชาเย็นที่ต้มเองนะ
ค่ะ
คือเขาต้มอีกหม้อหนึ่งเลยเนี่ย ต้มเสร็จเดี๋ยวเขาก็จะเอาน้ำแข็งมา ผสมไงแต่ว่า อะไรรู้ไหม อ๋อไม่มีใครฟังเลยอะ แต่ว่าน้องพีชต้องไปซื้อน้ำแข็งที่นู่นอะในเมืองช่วงนี้แหละ
เอาชุดนี้ไปซื้อน้ำแข็งใช่ไหม
นี่นะขี่มอไซค์ด้วยนะห้ามนั่งรถยนต์นะ
ได้ค่ะ แต่อยากนั่งกับม่อนมากแต่คือนั่งไม่ได้จริง
ๆนั่งคอมไปกับม่อนนะ
เทหมดเลยใช่ไหม
อ๋อนี่อันนี้ทำได้หม้อเลยเหรอ
หนึ่งหม้อค่ะแม่
โอ้โหนี่เป็นชาเย็นครับ อันนี้คือมันได้แค่ความหอมใช่ไหมแต่ว่ารสชาติไม่ได้ใช่ไหมรสชาตินี่ต้องปรุงเนาะ
ต้องปรุงเองต้องใส่น้ำตาล
จืดๆนิดนึงอ่ะ
มาดูแซลมอนครับจะคั่ว กระเทียม
เจียว ใส่ไปหมดเลยหรือว่าครึ่งนึงก่อนเนาะ ใส่แค่มือหมดเลยเนาะ
หอม
ยังไม่ทันได้คั่วเลย แต่ก็หอม
โอ้ยหอมมากครับกระเทียมคุณแม่ใส่ขมิ้นเลยครับอันนี้เพิ่มความหอมหรือว่าเพิ่มสีสันน้องม่อน
เพิ่มความหอมด้วยสีสันด้วย
อ๋อ
มีความหอมของขมิ้นด้วยไง
ครับ แต่ว่าตะไคร้กับ ขิงนี่ยังไม่
ได้
ใส่เนาะ
ใส่แค่ปะ
ละเอียดมาก
ใช่เขาทำละเอียดมาก
เนื้อดู
คุณครูน่ารักจัง คุณครูแต่งงานไม่ได้บอกทีนะเดี๋ยวจะมางานด้วยนะ นะ
เร็วๆนี้ใช่ไหมคะ
ใกล้ยัง
ยังไม่เจอค่ะ
ไม่เจอไม่เชื่อหรอก คุณครูน่ารักครับ นี่ครับ สิ่งที่ทำให้ข้าวต้มหอมเพิ่มขึ้นก็คือ
ขิง
ใบมะกรูดแล้วก็ขิงสดนะครับ ใส่เข้าไปแล้ว นี่คือ อีกนิดเดียวเราก็สุกเอาหม้อลงแล้วก็เดี๋ยวเตรียมกินนะ
ค่ะ
พีทหันหน้ามาดูพี่หน่อย ทำไมตาแดงงี้ล่ะ เดี๋ยวพี่ปลอบใจให้นะ
ตาไหลเลย
เลี้ยไอติมสองไม้
เลี้ยไอติมสองไม้
อลิสาข้างบนคือที่รับรองใช่ไหม อ๋อที่รับรองคือเป็นบนบ้าน เพื่อนๆมา
จะเป็นน้องชายเดี๋ยวน้องชายไม่อยู่เขาจะมาอยู่
อ๋อก็คือมานั่งเที่ยวกันอ๋อได้ครับก็เป็นที่รับรองเนาะ เดี๋ยวจะให้พีทกับม่อนชิมก่อนแล้วเราก็จะไปนั่งกินกันครับอ้าวร้องไห้แล้วให้ชิมข้าวก็ร้องไห้โอ้ อะไรเนี่ยสาวๆ ให้ตามพริกก็ร้องไห้ให้ทำอะไรก็ร้องไห้ น้อยใจอะไรหรือเปล่าไม่รู้ใช้งานหนักไปหรือเปล่า
สงสัยค่ะพี่แน่
สงสัยนะ กินข้าวทั้งน้ำตาครับน้องพีทเรา
อร่อยค่ะพี่
อร่อยแล้วนะ
หอมเครื่องเทศ
หอมเครื่องเทศนะ
คล้ายดีชาเลยค่ะแต่ว่ามันจะเปื่อยกว่าแค่นั้นเองจะเป็นน้ำกว่า
สุดยอดเนาะเฮ้ยแล้วน้องมอนอ่ะว่าไง
อร่อยพี่แน่
กินให้หมดหม้อก็มีใครว่าน่ะ
เหมือนเขาข้าวต้มทรงเครื่องไง
เหมือนได้เลยนะ
เหมือนได้เลยค่ะ
เดี๋ยวพี่จะลองไปกินตอน
ชิมไหม
ไม่ชิมครับเดี๋ยวกินเลยแหละนะจะขอชามหนึ่งชามครับนะ แล้วก็ล่ำลาบรรยากาศที่นี่ไปเพราะว่าเรายังไม่ได้ให้ของขวัญน้องกมลวันเลยซึ่งเป็นน้องสาวริสา เจ้าของวันเกิดไม่รู้อยู่ไหนเนี่ย ล้างถ้วยล้างชามอยู่เพื่อที่จะต้อนรับแขก ที่มาร่วมงานนะครับ ข้าวต้มเพียงหนึ่งหม้อ น้ำดื่มเพียงหนึ่งกระติกนะครับก็สามารถที่จะสร้างความสุขให้กับคนที่หมู่บ้านได้ทั้งหมู่บ้านและก็ที่สำคัญ แขกเรือเพื่อนบ้านเพื่อนของน้องๆที่มาร่วมงานที่จากบริเวณไม่ไกลก็สามารถมาร่วมกิจกรรมได้นะครับตรงนี้เป็นกิจกรรมที่ดีเลยนะครับที่สำคัญการร่วม รวมตัวของคนในบ้านรู้สึกช่วยกันด้วยใจนะ เดี๋ยวเราใช่เดี๋ยวเราจะกินข้าวแล้วเราก็จะล่ำลาบรรยากาศตรงนี้ไปครับทุกคนถือจานถือช้อนมาพร้อมแล้วนะ เราจะไม่ทำให้ทุกคนเสียเวลาครับเดี๋ยวรอติดตามชมการเดินทางของเราในช่วงที่รับประทานอาหารกันต่อนะแล้วก็เราก็จะไปไหนต่อเดี๋ยวต้องให้รอชมนะครับ ร้อนร้อนข้าวต้มร้อนมากครับน้องม่อนช่วยพี่หน่อย น้องม่อนเร็วๆโอ้ยน่ากินกันสาวๆช่วยพี่หน่อยมือพี่ร้อนมากเลย
พี่แน่สั่นทำไมพี่แน่หิวข้าวใช่ไหมเนี่ย
น่ะเดี๋ยวพี่จะนั่งกินตรงนี้3คนตั้งกล้องคุยกันนะขวางถนนเลยครับนี่ แล้วสาวๆกินตรงนี้ก่อนนะ
กลางหมู่บ้าน
กินกลางหมู่บ้านเลยครับนี่ลองดู
พี่นั่งเลยก็เอา
ไม่เป็นไรจ้ะนั่งใกล้ๆน้องพีทพี่ก็พอใจแล้ว นั่งใกล้น้องพีทพี่ก็อิ่มแล้ว โอ้โหเก้าอี้จะล้มเลย
ได้อยู่พี่
ย้ายมากินหลังกล้องดีกว่า น่ากินน่ากินจังเลยข้าวต้ม ไม่เคยกินมาก่อนกินครั้งแรกนะครับชิมกลางถนนเลยนี่ครับนะ ให้ดูวิวข้างหลังผมไว้ดี นะ เปรี้ยวจัดอ่ะ
โอ้เนี่ยคนใส่ด้วยใช่ ไหม
ร้อนมากๆ สดๆจากหม้อครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจมากกับการที่ได้เดินทางมาที่นี่ครับ กิจกรรมแบบนี้ไม่เห็นบ่อยนะครับ เป็นงานวันสำคัญที่เขาจะรวมตัวแล้วก็ทำอาหารเพื่อเลี้ยงคนในพื้นที่รู้สึกผมประทับใจมากเลยยิ่งเฉพาะคุณครู คุณครูน่ารักมาก
หมวกหลุด
คุณครูนักเรียนเต็มหรือยัง จะมาสมัครเรียนด้วยนะครับ <laughs> บอกคุณเนาะ
หมวกหลุดค่ะพี่นะ
ไม่เป็นไรจ้ะ จะปิดคลิปแล้วน้องพีชแกล้งถอดหมวกเฉยเลยอะ วางไว้นี่อลิสา วางนี้ก็ได้จ้ะ เดี๋ยวบุ้ย
เซบุยไงละบุยฮะเซบุย
เซบุย ก็เดี๋ยวจะล่ำลาบรรยากาศวันนี้ไปที่นี่ที่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวในสอยครับเป็นหมู่บ้าน <laughs> เป็นหมู่บ้านที่ชาวบ้านน่ารักนะครับแล้วก็มีกิจกรรมดีๆให้เราเข้ามาร่วมบ่อยๆไม่จำเป็นต้องมาเที่ยวแบบว่าต้องซื้อของครับที่นี่เขาก็ต้อนรับเราอยู่แล้วนะครับที่สำคัญอะไรไหม บ้านในสายนี้ต้อนรับดีมากไม่ว่าจะเป็นการให้น้องพีทน้องม่อนมาใส่ชุดกะเหรี่ยงแบบดั้งเดิมเขาก็หามาได้ครับแต่ว่าเราจะไปเอาเนี่ยคือต้องทำเรื่องลำบากนิดนึงแต่ว่าไปได้นะครับอันนี้คือถ้าเกิดให้น้องๆในพื้นที่ไปเอาเนี้ยน่าจะได้กว่าแต่ว่าน้องๆก็จะไม่ได้เอาไปให้สุ่มสี่สุ่มห้านะคือต้องได้ใจกับน้องก่อนนะครับต้องรู้จักจนผมเนี่ยสนิทกับบ้านน้องแล้วน้องก็เลยแบบว่ายินดีที่จะไปเอามาให้ผมได้ลองใส่นะครับแต่ว่าใส่ปุ๊บก็ขึ้นปั๊บเลยปกติเขาจะไปใส่ที่นู่นแล้วก็ถ่ายรูปที่นู่นเลยนะครับจะไม่ค่อยได้มาถ่ายข้างนอกนะครับนะสุดยอดมากเลยนะ นางเอกเราชุดสวยมากนะ โอเคขอบคุณน้องพีทมากเลยครับที่อุตส่าห์เป็นนางเอกนะน้องมอนด้วยนะ
พอใจกับชุดวันนี้มากค่ะ
นะถูกใจผมเลยสวยครับนะน้องพีทอยากได้ก็คือจัดให้แต่ว่ามีอีกหลายชุดเพราะว่าทางฝั่งกันนู้นคือเขาจะเป็น ศูนย์อพยพแล้วก็จะมี วัฒนธรรมที่ดั้งเดิมแล้วก็ น่าสัมผัสน่าหลงใหลน่าค้นหาเพียงแต่ว่า ผมรอให้แบบสถานการณ์เป็นปกติเดี๋ยวจะเข้าพาไปเที่ยวชมนะครับเดี๋ยวรอชม เดี๋ยวไปนะครับอลิสาขอบคุณมากนะครับ ครับโอ้น่ารักมากครับคุณอลิสาลืมให้ของขวัญนะเดี๋ยวให้ของขวัญน้องแล้วก็ล่ำลาไปดีกว่านะตอนท้าย มาดูสาวสวยของเราครับกำลังเก็บผักเลยนะ น้องมดจะทำอะไรให้พี่กินครับเย็นนี้
แกงผักนี่ไง
แกงผักเนาะ ก็เดี๋ยวทำกินกันก่อนที่จะออกจากไร่ส้มดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ